สวัสดีค่ะ พบกับคริสเตียนดูหนังใน Eve อี พี สาม และ สี่ นะคะ ฉากเริ่มที่อีราเอลนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์กล้องวงจรปิดบ้านของเธอ อีราเอลกำลังเปิดดูแฟ้มการรักษาของเธอในตอนเด็ก ซึ่งในอดีตเธอป่วยเป็นโรคทางจิต และต้องรับการรักษาอย่างใกล้ชิด เบื้องหลังชีวิตคู่ของฮันโซรานั้น ฮันพันโรกับลูกน้องของเขามักจะทำร้ายผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับประธานคังยุนกยอม เพื่อให้ลูกสาวของเขาสบายใจ โดยที่ไม่รู้ว่าลูกสาวของตัวเองก็แอบเล่นชู้กับบอดี้การ์ดอยู่ ทางฝ่ายคังยุนกยอมที่ลุ่มหลงอีราเอลอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ก็นั่งดูวิดีโอการแสดงของเธอ และจินตนาการถึงฉากร่วมรักอันร้อนแรงไปด้วย อีราเอลวางแผนเข้าไปตีสนิทกับฮันโซราภรรยาของคังยุนกยอม จนได้รับเชิญไปงานเลี้ยงส่วนตัวที่คนสนิทเท่านั้นที่จะไปได้ ในงาน อีราเอลดึงดูดความสนใจด้วยการโชว์ skill ในการเล่นโป๊กเกอร์ และเธอก็เริ่มรุกคังยุนกยอมด้วยการบอกว่าชอบ แต่คังยุนกยอมก็หักห้ามใจตนเองปฏิเสธเธอไป ลูกน้องคนสนิทของฮันพันโรมาที่งานโดยไม่ได้รับเชิญ มันทำให้อีราเอลเกือบสูญเสียการควบคุมตนเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขา เธอหลบออกมาจากงานและทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อระงับความหวาดกลัว ซึ่งจังหวะนี้คังยุนกยอมก็ดันมาเห็นเข้าพอดี เธอจึงแก้ตัวว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุ ทางด้านสสซออึนพยองก็ตามสืบความเคลื่อนไหวของคิมซอนบิน ซึ่งที่แท้จริงก็คืออีราเอล เพราะเขาอยากให้แน่ใจว่าไม่ใช่คนคนเดียวกันจริงๆ ฉากมาเฉลยว่าสามีของอีราเอลก็คือหนึ่งในคนที่ร่วมมือกันทำร้ายเธอและครอบครัวของเธอในอดีต ส่วนแม่คนปัจจุบันก็คือหนึ่งในเหยื่อโชคร้ายของฮันพันโรและลูกน้องคนสนิทที่ทำข้อตกลงร่วมมือกับอีราเอลนั่นเอง ที่ร้านขายเครื่องดนตรี อีราเอลต้องการประมูลแบนโดเนียน ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าแบนโดเนียนของปิกัสโซสามารถปลอบโยนดวงวิญญาณที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมได้ และที่อีราเอลคาดไม่ถึงก็คือ คังยุนกยอมก็ต้องการมันเช่นกัน คังยุนกยอมตามอีราเอลออกจากร้านเครื่องดนตรี เพราะเขาอยากรู้ว่าทำไมอีราเอลจึงต้องการมัน อีราเอลใช้จังหวะนี้รุกกลับ ล่อลวงคังยุนกยอมให้ร่วงหล่นลงในบ่วงเสน่หาของเธอโดยทันที ฉากตัดมาที่การประชุมผู้ปกครองนักเรียน อีราเอลทำให้ฮันโซราพึงพอใจในการทำงานอย่างมาก จนฮันโซรายกให้เธอเป็นสมุนคนสนิทเลยทีเดียว เมื่อพ่อของคังยุนกยอมต้องการหลานชาย และมีทีท่าว่าจะยกบริษัทให้คนที่มีหลานชายคนแรกให้เขาได้ ฮันโซราจึงขอคำปรึกษาจากอีราเอล และชวนเธอกับสามีไปที่บ้าน อีราเอลฉวยโอกาสวางเหยื่อล่อสุดท้ายกับคังยุนกยอมทันที สสซออึนพยองเดินทางมาบรรยายที่โรงเรียนตามคำขอของอิราเอล ทำให้ฮันโซราพอใจเธอยิ่งขึ้นไปอีก เขามอบเอกสารความลับเกี่ยวกับคังยุนกยอมให้เธอ และบอกเธอว่าพ่อของอิราเอลช่วยเขาไว้อย่างไรในอดีต ปรากฏว่าคังยุนกยอมเป็นลูกนอกสมรส และเป็นไปได้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทในอนาคต ซึ่งจะทำให้แผนแย่งชิงบริษัทของอิราเอลพังทลาย เธอจึงต้องวางแผนให้ฮันโซรามีลูกชายให้ได้ อิราเอลฉวยจังหวะตอนที่คังยุนกยอมไม่อยู่บ้าน หลอกใช้ลูกสาวของเขาให้พาไปในห้องทำงาน เพื่อตามหาหลักฐานสำคัญ แต่ยังไม่ทันทำสำเนา คังยุนกยอมก็กลับบ้านมาเสียก่อน ซออึนพยองมาหาอิราเอลและบอกว่าเขาแน่ใจแล้วว่าเธอคืออิราเอลไม่ใช่คิมซอนบิน อิราเอลบอกให้เขาอย่าเข้ามาขวางทาง เขาจึงบอกว่าเขาจะไม่ขวาง แต่เขาจะคอยช่วยเหลือเธอ เมื่ออิราเอลออกไปจากห้องทำงาน คังยุนคยอมก็ตรวจสอบความผิดปกติ และเขาก็พบว่าหนังสือแทงโก้ถูกเปิดอ่าน ในนั้นมีข่าวการตายของแม่เขาที่เป็นคนรับใช้ด้วย ใช่แล้วแม่ของคังยุนคยอมเป็นคนรับใช้ในบ้านของพ่อของเขานั่นเอง เขาตัดสินใจไปหาอิราเอลในที่ทำงานของเธอ ทำไมเขาจะต้องพลาดสิ่งที่เขาต้องการอีก ตอนนี้เขาเป็นประธานบริษัทคังยุนกยอม ไม่ใช่เด็กชายลูกนอกสมรสคนเดิมอีกแล้ว เหยื่อตกลงบ่วงของอีฟแล้ว ในที่สุดใครจะเป็นเหยื่อ ใครจะเป็นผู้ล่า ใครจะรู้ในตอนสุดท้าย คุณผู้ชมคะ อย่ากักขังตัวเองจากเหตุผลหรือเรื่องร้ายๆในอดีต เพราะมารซาตานจะใช้สิ่งนั้นเป็นอาวุธโจมตีคุณ ชีวิตที่ไร้พระเจ้าก็เปรียบเสมือนบ้านที่ไร้กำแพง ไร้ซึ่งการป้องกันและสิ่งเฝ้าระวังใดๆ แอดขอฝากพระคัมภีร์ไว้สองบท เพื่อให้พี่น้องได้พิจารณา ยากอบบทที่หนึ่ง ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบห้า แต่ว่าทุกคนก็ถูกล่อให้หลง เมื่อกิเลสของตัวเองล่อและชักนำให้กระทำตาม ครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบาป และเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตาย ปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่เจ็ด ถ้าเจ้าทำในสิ่งที่ถูก เราก็จะยอมรับเจ้า แต่ถ้าเจ้าทำในสิ่งที่ผิด ความบาปก็ดักซุ่มโจมตีเจ้าอยู่ที่ประตู มันอยากควบคุมเจ้า แต่เจ้าจะต้องเป็นฝ่ายที่ครอบงำมัน สุดท้ายนี้ ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่าน และพบกันใน อี พี ต่อไปค่ะ อาเมน